เฮ้ย รู้เปล่า คนที่ดูคลิปนี้แล้วไม่กดซับจะเกิดอะไรขึ้นวะ
โดนเกย์เปี้ยว <coughs> กาชาสุ่มล้างตา วันนี้เลยต้องได้แมวไททัน แมวไททันเวล30แล้วโว้ย ทุกคนดูสายการโจมตีนี่สิ เถื่อนจริงอะไรจริง วันนี้นะครับผมจะมาต่อยกับเอเลี่ยน
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
นี่มันซอมบี้ไอเจ้าบ้า
ไฟเออร์ กับหมาม่วงใครจะแกร่งกว่ากัน หนึ่งช็อตหนึ่ง kill Easy เออว่ะผมลืมบอกทุกคนว่าวันนี้ผมมีภารกิจในการหาอาหารแมวหรือตัวมากดหนึ่งรอบ นั่นแหละภารกิจผม ภารกิจที่ใหญ่ยิ่งมาพร้อมกับแมวที่ยิ่งใหญ่ เอ๊ะ ปาบปาบ Easy ด่านซอมบี้อะไรช่างง่ายดายยิ่งนัก ออสเตรเลีย วันนี้เราจะพาใจอิเมล่ามาตบออสเตรเลีย ด่านเอเลี่ยน เดี๋ยวนะนี่ผมรอมาสักพักแล้วยังไม่มีตัวอะไรออกมา อ๋อจิงโจ้ เจ้าจิงโจ้อยากเจอคู่มวยที่สูสีไหมล่ะ หนึ่งหมัด สองหมัด ตูมสองหมัดจิงโจ้แตก Easy เคยทำไปเล่นไป ผมว่าใจอิเมล่าตัวเดียวก็ไหว ผมว่าใจอิเมล่าตบจิงโจ้กับผีเสื้อเอเลี่ยนได้อยู่นะ นี่ ไหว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 เฮ้ยเฮ้ยโคตรโคตรตึงไฮเลิฟอ้าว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 ลูกพี่โดนหยุดเวลาซะงั้น นี่นะผมเสกกองหนุนมาเยอะๆแล้ว โอ้ใจอิเมล่าตาย น้องน้ำแข็งสานต่อความฝันของใจอิเมล่า ถึงเวล10และจะได้ตัวแร่หนึ่งใบ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่เจ้าแมวขยะนี่สิ หามาจากไหน ด่านหนึ่งดาวดรอปของแบบนี้ เล่นง่ายแบบนี้ easy จังเลย quest สีแดงๆทำสำเร็จ อ๋อ นี่ไง แมวปริศนา แมวขยะ เออ แมวขยะที่อยู่ในขยะ ชนะทางซอมบี้ แรกจะสร้าง damage มหาศาลกับเอเลี่ยน แล้วก็จะทำให้เอเลี่ยนไม่ฟื้นขึ้นมา แล้วก็โจมตีพื้นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือผมตัดต่ออยู่นะ ผมสงสัยไม่รู้ผมงงอะไรระหว่างเอเลี่ยนกับซอมบี้ เมื่อกี้ก็พูดว่าซอมบี้เป็นเอเลี่ยนไปแล้วรอบนึง อันนี้ก็พูดซอมบี้เป็นเอเลี่ยนไปอีกรอบ งงอะไร ส่วนแมว mimic ก็